สายแซบๆมาทางนี้เลยครับ จะพาไปกินอาหารอีสานร้านเด็ดแถวดอนเมือง ที่มีหอยโข่งเป็นเมนูเด็ด ซึ่งไม่มีใครแทบไม่รู้จักร้านนี้ หอมปลาแดกดอนเมือง นี่ขนาดดึกแล้วคนยังมานั่งต่อคิวอยู่เลย เมนูมีหลากหลายเยอะจริง ๆ ต้องบอกว่าแซบๆเผ็ดจี๊ดจ๊าดทั้งนั้นเลยครับ เมนูที่สั่งก็มาเสิร์ฟครบแล้วไปกินกันตำหอยโข่งนะหนึบหนับสู้ฟันจริง ๆ กินคู่กับส้มตำปลาร้าโอ้โห จี๊ดเลย ราดน้ำส้มตำแล้วกระดกหอยแบบนี้เด็ดจริง ต่อกันด้วยตำหมูสามชั้นทอด โอ้โห หมูกรอบเด้งๆ เข้มข้นมาก แถมหอมปลาร้าสุดๆ มาต่อกันที่ยำปลาหมึกสาย รสชาติเข้มข้นปลาหมึกหนึบสู้ฟันมาก แต่ละเมนูนั้นเผ็ดแซ่บจริง ๆ ดูปีกไก่ทอดน้ำปลาสิครับ ราดด้วยน้ำจิ้มแจ่ว แป้งกรอบนอกเนื้อไก่ข้างในฉ่ำมาก ขนาดปีกไก่ก็เอาไม่อยู่ บอกเลยครับว่าเผ็ดมาก นี่ครับตัวช่วยที่ผมกินมาสักพักแล้ว ของดีต้องบอกต่อ
อัลฟาคลอโรฟิลพลัสเลียวอิลิกเซอร์
ที่ร้านใช้ขันแบบนี้ดื่มน้ำ ได้ feel อารมณ์พื้นบ้านเลย หนึ่งช้อนเทียบเท่าผัก สิบ กิโล ช่วยดีท็อกล้างสารพิษที่สะสมในลำไส้ ขับของเสียออกมา มีส่วนช่วยลดอาการกรดไหลย้อน ปรับสมดุลระบบขับถ่ายสำหรับคนที่ถ่ายยาก ช่วยแก้เผ็ดที่สำคัญชงง่าย ละลายไวไม่มีกลิ่นไม่เหม็นเขียว เหมือนดื่มน้ำเปล่า ที่สำคัญตอนนี้พี่หมากเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ใครเป็น เอฟ ซี ต้องไปตามกันแล้วนะ ช่วงนี้เขาสองแถมสองรีบตำกันเลย